สวัสดีค่ะ มา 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 ก้อยบักม่วงแบบลาวๆ เลยค่ะพี่น้อง มา มา พุ้นเด้ พี่น้อง โอ้ย โอ้ย มา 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 เบิ่ง ครัวอีสานจะเอาให้ดู ก้อยบักม่วง อยากกินแบบอารมณ์แบบเส้นยาวๆ ไหมพี่น้อง มา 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 แซ่บๆ ยาวคักจนได้ใช้ตะเกียบนะคะ แบบอารมณ์อยากกินแบบตอนยาวๆ ไหมพี่น้อง มา ขาดไม่ได้คือปลาแดก น้ำปลาไม่ต้อง ปลาร้าอย่างเดียว หอม หนึ่งกะละมัง ก้อยส่ำนี้ก็กินส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกเนาะ แซ่บคือเก่า ภาคอีสานจะเรียกว่าก้อย ก้อยบักม่วง ภาคกลางอาจจะเรียกว่ายำ แต่ว่าเครื่องมันบ่ครบแบบยำหรอกค่ะพี่น้อง ก้อยแบบอีสาน อีสาน จะกินหมดอีหลีเด้ แต่จะจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้แล้วค่ะพี่น้อง ก้อยบักม่วง แซ่บๆ อีกแล้ว เอ้ย โอเคค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ